ขอแสดงความยินดี ตาล กัญญา ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอีกคน ก่อนอื่นเลย ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอีกคนของวงการบันเทิงสำหรับตาล กัญญา รัตนเพชร หลังจากที่แต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างภพ เจนวิริยะโสภาค เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ล่าสุดได้ออกมาประกาศข่าวดีแล้ว ซึ่งล่าสุดวันที่ 9 กันยายน ตาล กัญญาได้ออกมาโพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลูกคนแรก พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า หนูมาแล้ว และในเวลาต่อมาก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงที่ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความยินดีกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว และทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับคุณตาลไว้ณที่นี้ด้วย